วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเครื่องลับดอกสว่านไฟฟ้านะครับของ IMAX นะครับโมเดลนะครับ IMG-100 นะครับ มอเตอร์นะครับ100 วัตต์นะครับ รับคมดอกสว่านได้ตั้งแต่นะครับ3มิลถึง12มิลนะครับ รับแล้วดอกสว่านคมเหมือนใหม่นะครับ ที่ปรับตรงกลางนะครับ เพื่อปรับให้หินขึ้นลงนะครับ ตรงนี้น่าจะมีตัวปรับ หินเจียอยู่นะครับเอาไว้ปรับหินขึ้นลงนะครับด้านข้างก็จะมีบอกความเร็วรอบมอเตอร์นะครับ 1,350 มิลนะครับ -1 นะครับขนาดของหินลับมีดนะครับ75 มิลนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับของกล่องนะครับก็จะมี QR code นะครับให้สแกนอยู่นะครับเพื่อเข้าไปดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะครับ กล่องยับไปนิดนึงนะครับน่าจะมีปัญหาตอนขนส่งนะครับ ด้านในนะครับเป็นตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ การใช้งานนะครับสภาพยับยุยี่เลยนะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ปรับหินต่ำนะครับ เพื่อกินเนื้อดอกสว่านนะครับมากนะครับ ใช้สำหรับ มุมความคมดอกสว่านที่ ทู่มากนะครับ จนมุมเพี้ยนนะครับ ให้เรามาปรับ ที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดปรับมุมหินสูงขึ้นนะครับ เพื่อกินเนื้อดอกสว่านนะครับเพียงปลายนะครับใช้สำหรับการลับดอกสว่านที่ต้องการเพิ่มความคมเท่านั้นนะครับ วิธีใส่ดอกสว่านนะครับก็ให้เราใส่ดอกสว่านลงไปตรงช่อง ตามขนาดนะครับ หมุนดอกสว่านนะครับให้เข้าล็อกนะครับจับดอกสว่านไว้ไม่ต้องออกแรงกดนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับคมของดอกสว่านนะครับจะมีอยู่2มุมนะครับ มุมจิกกับมุมคายนะครับตัวนี้มุมเพี้ยนแล้วนะครับ ไม่สามารถเจาะอะไรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลับกันนะครับ ดอกสว่านทั้งหมดในนี้นะครับไม่สามารถเอาไปเจาะอะไรได้แล้วนะครับเพราะว่าหมดคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาลับกันดูนะครับ ว่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนใหม่หรือเปล่านะครับ จะลับที่ดอกตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หัวทู่นะครับ ทำการวัดไซส์นะครับเราลองเสียบดูนะครับว่าตรงกับเบอร์อะไรนะครับ ตรงกับ 5.5 นะครับ 5.5 มิลนะครับก็ใส่ดอกสว่านลงไปนะครับจะมีล็อกอยู่นะครับ ให้เราหมุนนะครับให้เข้าล็อกนะครับแล้วก็กดไว้นะครับ หลังจากลับคมนะครับตัวเครื่องนะครับตั้งมุมให้อัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลับคมอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับยังไม่ได้ลับคมนะครับแค่นี้ดอกสว่านนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไปลองเจาะเหล็กกันดูนะครับ สามารถเจาะได้นะครับแต่ดอกไหม้เลยนะครับไม่รู้ว่าลับ อะไรผิดตรงไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองลับคมใหม่ดูอีกรอบนึงนะครับ ลับคมดอกใหม่แล้วนะครับปรับตั้งองศาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองมาเจาะดูอีกรอบนะครับว่าจะเจาะเหล็กได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เจาะได้เร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ รอบนี้นะครับหัว ยังไม่เปลี่ยนสีนะครับ ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเจาะไม้กันดูนะครับ ดูรอยเจาะเดิมนะครับที่เจาะไว้นะครับ เข้าไปแค่นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราลองเจาะดูนะครับ กดนิดเดียวนะครับ เข้าอย่างง่ายดายเลยนะครับ ดอกสว่านเก่าๆที่เห็นทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับเป็นดอกที่ผ่านการลับคมผ่านเครื่องลับดอกสว่านนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องลับดอกสว่านไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับแค่เสียบดอกสว่านนะครับที่ไม่คมนะครับแล้วก็หมุนแค่ไม่กี่ทีนะครับดอกก็กลับมาคมเหมือนใหม่เลยนะครับสำหรับราคาเครื่องลับคมดอกสว่านเครื่องนี้นะครับยี่ห้อ IMAX นะครับ ที่ได้ทำการสั่งซื้อมานะครับในราคา ประมาณ600กว่าบาทนะครับลองไปหาสั่งซื้อมาใช้งานกันดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ